หลังจากกลับถึงหมู่บ้านดงไซได้ไม่นาน ขุนเมฆกล้าและบรรพต ก็ได้รับข่าวด่วนจากผู้ใหญ่บ้านแห่งหมู่บ้านชายแดนว่า มีผีปอบออกอาละวาดในหมู่บ้านใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา ชาวบ้านหวาดกลัวกันทั้งคืน พระก็ช่วยได้แค่กันไม่ให้มันเข้าไปในวัด ทั้งสามไม่รอช้า เตรียมของที่จำเป็น และออกเดินทางกันทันทีด้วยจิตใจมุ่งมั่น แต่เมื่อใกล้ถึงชายแดน ดินฟ้าเริ่มแปรปรวน ลมพัดแรงผิดปกติ เสียงแตรสงครามเก่าๆ ดังขึ้นกลางป่า กล้าหยุดเดินทันที ได้ยินไหม เสียงกลอง เสียงแตร บรรพตหรี่ตามอง นี่มันเสียงจากสนามรบหรือไง จู่ๆท่ามกลางม่านหมอกจางๆ ปรากฏเงาทหารสองกองทัพในชุดยุคโบราณ คนหนึ่งใช้ปืนขาบศิลา อีกฝ่ายถือดาบปลายปืน ต่างกำลังวิ่งเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดกลางทุ่ง ขุนเมฆยกมือห้าม หยุด พวกเจ้าเป็นเพียงวิญญาณ แต่ทหารผีเหล่านั้นไม่ได้ยิน พวกเขายังต่อสู้ไม่หยุด ราวกับติดอยู่ในวังวนสงครามเดิมๆ ซ้ำยังปรากฏขึ้นทุกคืนวันพระ และนี่เป็นคืนพระใหญ่อีกครั้ง เราต้องช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากห่วงกรรมนี้ให้ได้ ขุนเมฆกล่าว กล้าเปิดกระเป๋าหยิบผ้ายันและกระดิ่ง เตรียมทำพิธีเถอะ คืนนี้เราคงไม่ได้พักแน่ ค่ำคืนวันพระยังไม่จางหาย เสียงโห่ร้องของทหารผีทั้งสองฝ่าย ยังคงก้องกังวานอยู่กลางทุ่งหญ้าในม่านหมอก กล้าเดินวนไปรอบๆ พร้อมจุดธูปสามดอก เสียงกระดิ่งในมือดังกังวาน เพื่อเชิญดวงวิญญาณเข้าสู่พิธี ขุนเมฆพนมมือท่องมนต์ ขอจงรับรู้ การศึกได้จบสิ้นแล้ว อย่าได้ติดค้างอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปเลย ทันใดนั้นเอง ผีทหารฝ่ายหนึ่ง ซึ่งแต่งกายคล้ายทหารฝรั่งเศสในยุคล่าอาณานิคม เดินออกมาจากหมอก พูดเป็นภาษาโบราณปนฝรั่งเศส การรบยังไม่จบ ศัตรูยังอยู่ตรงข้างหน้าเรา บรรพตตกใจ เขาไม่รู้ตัวเลยว่า สงครามมันจบไปนานแล้ว ขุนเมฆจึงเดินออกไปกลางสนามรบ ยกมือทั้งสองข้างขึ้นอย่างสงบ เขาปล่อยพลังจิตลงไปในพื้นดิน เกิดภาพลางๆ เป็นภาพครอบครัวของเหล่าทหารที่รออยู่ในภพหน้า ขุนเมฆกล่าวเสียงแน่น จงไปเถิด พวกเจ้าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว ไม่มีใครต้องตายอีกแล้ว เสียงกลองศึกก็หยุดลง วิญญาณทหารเริ่มลดอาวุธลง บางตนถึงกับหลั่งน้ำตา ทหารทั้งสองฝ่ายมองหน้ากันและพยักหน้า ก่อนค่อยๆกลายเป็นแสงทองทองจางๆ และสลายหายไปในอากาศ กล้าพูดเบาๆ สงครามที่ยาวนานของพวกเขา จบลงเพราะคำพูดของอาจารย์ บรรพตยิ้มเศร้า เราช่วยให้ดวงวิญญาณสงบลงได้อีกหนึ่งกลุ่มแล้ว เมื่อความเงียบเข้าครอบงำทุ่งหญ้าอีกครั้ง ทั้งสามก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จุดหมายต่อไป หมู่บ้านใกล้ชายแดนที่รอพวกเขาอยู่
รุ่งเช้า หลังช่วยเหลือเหล่าทหารผีให้ไปสู่สุคติ ขุนเมฆ กล้า และบรรพตก็เดินทางต่อสู่หมู่บ้านชายแดนที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าใกล้เขตแดนไทยกัมพูชา หมู่บ้านแห่งนี้เงียบผิดปกติ บ้านแต่ละหลังปิดประตูแน่นหนา แม้ยามเช้าแต่ไร้เสียงผู้คน ไม่มีเสียงไก่ขัน ไม่มีเด็กวิ่งเล่น พระลูกวัดรูปหนึ่งเดินออกมารับพวกเขา เมื่อคืนมีคนตายอีกแล้ว ศพถูกกินตับกินไส้เหลือแต่โครงกระดูก กล้าขมวดคิ้ว ใช่ฝีมือของปอบแน่เหรอ พระพยักหน้า ใช่ แต่ไม่ใช่ปอบธรรมดา มันใช้คาถาป้องกันตัว วิชาระดับสูง บางทีอาตมาก็เห็นมันเปลี่ยนร่างเป็นสลายกลายเป็นหมอกหนีไปต่อหน้าต่อตา บรรพตกลืนน้ำลาย ปอบมีวิชาอาคมด้วย งานช้างอีกแล้ว ขุนเมฆนั่งลงอย่างสงบและหลับตา เอามือแตะพื้นเบาๆ มันไม่ใช่แค่คนธรรมดาเลยนะ มันข้ามแดนมาจากฝั่งโน้น วิชาแข็งแกร่งมาก แต่อวิชชาเข้าสิง ใกล้เป็นอสูรเต็มตัวแล้ว คืนนั้นทั้งสามตั้งสถานที่ทำพิธีที่ศาลากลางหมู่บ้าน วางผ้ายันและเทียนรอบบ้านหลังหนึ่งที่เคยถูกโจมตีมาก่อน เพื่อรอการปรากฏตัวของผีปอบ เงามืดเริ่มเคลื่อนไหว เสียงลมหอบหนึ่งดังขึ้นกลางศาลา พวกเจ้าเป็นใคร มาทำไม ไป ไปให้พ้น วิชาของข้าแข็งแกร่ง จนไม่มีคนใดมาต่อกรกับข้าได้ <laughs> แล้วข้ายังดูดกลืนวิญญาณที่ข้าฆ่ามาอีกไม้ไม้180,000พลังข้าเหนือกว่าพวกเจ้า <laughs> แล้วพวกเจ้าก็จะกลายเป็นอาหารของข้า <laughs> กูจะแดกมึงไม่ให้เหลือ เงาร่างของชายรูปร่างผอมโซ ตาแดงก่ำ ผมรุงรัง ลอยออกมาจากไหนไม่ทราบ แต่มีควันดำล้อมรอบตัวมัน พร้อมเสียงหัวเราะก้องกังวาน ศึกของวิชาอาคมกำลังจะเริ่มต้น เงาร่างผีปอบที่ลอยออกจากควันดำยังคงจ้องมองทั้งสามคนด้วยสายตาแดงฉาน ไฟจากเทียนสี่เล่มไหววูบวาบ ขุนเมฆกำยันแน่นในมือ กล้าถือกระดิ่งและผงวิเศษ ส่วนบรรพตจับด้ามดาบไม้ที่จารอาคมไว้แน่น เสียงผีปอบคำราม ไอ้แฟเฟดพวกเจ้าคิดจะสะกดข้าหรือไอ้พวกลิงกัง วิชาพวกเจ้ากระจอกเกินกว่าจะแตะข้าได้ ทันใดนั้นเอง ผีปอบพุ่งตัวเป็นกลายร่างเป็นขี้เกียม เดี๋ยวข้าแปลงร่างใหม่ก่อนเดียว ทั้งสามยื่นงงเป็นไก่ตาแตก อะไรของมันวะ บรรพตบ่น แล้วมันก็กลายร่างเป็นหมอกดำพุ่งเข้าใส่กล้าโดยตรง แต่ขุนเมฆขว้างยันออกไปบังไว้ได้ทันทำให้หมอกนั้นกระจายออกทันที กล้าคำรามตอบ เราไม่ได้จะสะกดเจ้าจากหน่อย แต่จะทำให้เจ้าเดสมอเร่ครับเจ้านายบักปอบ ผีปอบโห่เราะเยาะ ข้าเคยเป็นหมอผีแห่งเขมร วิชาทั้งหมดข้าศึกษาเพื่อรักษาคน แต่โลกนี้มันเน่า ข้าจึงเลือกเส้นทางของข้า เปลวไฟเทียนดับไปสองเล่มโดยไม่ทราบสาเหตุ หมอกดำเริ่มโอบล้อมลานพิธี บรรพตรีรีบเคาะไม้เรียกพระในหมู่บ้านมาร่วมเสริมพิธีทันที พระหลายรูปเดินเป็นแถวเข้ามายังกับทหาร และมาสวดมนต์เสียงหนักแน่น กลบเสียงคำรามของผีปอบ ขุนเมฆรีบตั้งตาข่ายมนต์สกัดการเคลื่อนไหวของวิญญาณผีปอบ กล้าโปรยผงวิเศษใส่หมอก จนหมอกเริ่มแหวกออก เผยให้เห็นร่างจริงของผีปอบ ชายผิวดำคล้ำตาแดง เล็บยาวและเนื้อที่ลอกเป็นขุยๆเหมือนกำลังเน่า หลวงพ่อตะโกนขึ้น เขาไม่ใช่ปีศาจแท้ๆ เขาเป็นเพียงผู้หลงผิดในทางอาคม เสียงสวดมนต์ดังขึ้นรอบลานพิธี เทียนกลับมาสว่างอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับร่างของผีปอบที่เริ่มสั่นสะท้าน ขุนเมฆกล่าวทิ้งท้าย เจ้าจะเลือกไปเกิด หรือถูกส่งไปสู่ความมืดชั่วนิรันดร์
กลางลานศาลาของหมู่บ้าน ไอหมอกดำลอยวนไม่หยุด ผีปอบที่เคยเป็นหมอผีฝั่งกัมพูชา ตะโกนอย่างบ้าคลั่ง ข้าเรียนรู้มนต์จากทุกแขนงวิชา วิชาลวง วิชากัด วิชากลืนกิน ไม่มีใครหยุดข้าได้ เสียงสวดมนต์ของพระยิ่งดังขึ้นอีก กล้าค่อยๆขยับเข้าใกล้ขุนเมฆ อาจารย์ เราต้องใช้ยันสะท้อนแล้วครับ อาการของมันเริ่มสั่นไหวแล้ว ขุนเมฆพยักหน้า แล้วนำยันผืนสุดท้ายที่เขียนด้วยเลือดสัตว์บริสุทธิ์ และหมึกผสมว่านหายาก วางลงกลางลานพิธี พร้อมท่องคาถา ร่างของผีปอบชะงักกึก เสียงคำรามเริ่มกลายเป็นเสียงโหยหวน ไอหมอกรอบตัวมัน แปลเปลี่ยนจากดำขลับ กลายเป็นสีแดงราวกับเลือด บรรพตพูดอย่างตกใจ นี่มัน วิชาอาคมของมันกำลังย้อนเข้าตัวมัน เสียงของผีปอบ เริ่มเป็นเสียงมนุษย์ มันกรีดร้อง ข้าผิดไปแล้ว ข้าแค่ต้องการรักษาคนของข้า แต่คนพวกนั้นกลับเผาหมู่บ้านข้า วิชาของข้ากลับเผาใจข้าเอง ภาพในอดีต ฉายผ่านม่านหมอก ชายผู้หนึ่งกำลังช่วยรักษาคน เจอการทรมาน สูญเสียครอบครัว จนเปลี่ยนเป็นอสูร ขุนเมฆวางมือบนพื้น รายมนต์บทสุดท้ายของมนต์คลี่บ่วงกรรม จงปล่อยวาง จงคืนวิชา จงยอมรับความผิดเพื่อจะได้หลุดพ้น ร่างของผีปอบทรุดตัวลง ร่างค่อยๆละลายกลายเป็นผงขาว ไอหมอกค่อยๆสลาย แสงจันทร์เริ่มส่องลงมาเหนือกลางลาน เงาของชายที่เคยเป็นอสูรยืนยิ้มบางเบา ก่อนจะเลือนหายไป บรรพตก้มศีรษะ ไปดีนะ เจ้าหมอผี หมู่บ้านเงียบลงอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบสงบ ไม่ใช่ความหวาดกลัว
รุ่งเช้าในหมู่บ้านใกล้ชายแดน แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่องลงบนหลังคาไม้ไผ่ กลิ่นธูปยังคละคลุ้งอยู่กลางลานพิธี ขุนเมฆนั่งหลับตานิ่งท่ามกลางรอยวงยันที่เลือนลางลง กล้าหยิบเศษกระดาษยันที่ไหม้ไปบางส่วนขึ้นมาดู แม้เราชนะ แต่มันมีบางอย่างไม่ปกติ พลังบางอย่างมันยังอยู่ บรรพตพยักหน้า เมื่อคืนหลังปอบสลาย ฉันได้ยินเสียงสวดจากกลางป่า เหมือนมีใครทำพิธีอะไรบางอย่างข้างในป่านี้อีก หลวงตาเดินเข้ามา พร้อมกล่าวเบาๆว่า อาตมาว่า พวกโยมไม่ได้เผชิญกับแค่ผีธรรมดา วิชาที่ชายผู้นั้นใช้ มันคล้ายกับของพวกหมอผีเขมรโบราณ ที่หายสาบสูญไปนานแล้ว ขุนเมฆลืมตา แสดงว่าเขาอาจไม่ได้เพียงผู้หลงทาง แต่มีผู้อยู่เบื้องหลังที่มอบวิชานี้ให้เขา หลวงตาพยักหน้า ใช่ และหากมีผู้ฝึกวิชานั้นได้ ก็ต้องมีผู้สอนอยู่ไม่ไกล ในคืนนั้น ขณะทุกคนหลับไหล กล้าแอบได้ยินเสียงกระซิบแปลกประหลาดดังมาจากแนวป่าหลังวัด เขายังไม่สิ้น เขาแค่ส่งต่อ
กล้าเดินออกไปพร้อมตะเกียงน้ำมันในมือ ขณะเดินผ่านแนวไผ่ เขาเห็นรอยเท้าปริศนา ไม่ใช่ของมนุษย์ และไม่ใช่ของปอบ ขุนเมฆและบรรพตตามออกมาทัน ขุนเมฆก้มดูรอยเท้าแล้วพูดเสียงต่ำ พวกเราอาจกำลังจะเจอบททดสอบใหม่ของสงครามอาคมโดยไม่รู้ตัว
รุ่งเช้าในวันถัดมา ขุนเมฆ กล้า และบรรพตพร้อมพระลูกวัด ได้เดินตามรอยเท้าประหลาดที่พบบริเวณป่าหลังวัดไป เดินลัดเลาะเข้าสู่ทางแคบลึกเข้าไปในแนวป่ารกทึบ กล้าเอ่ยเบาๆขณะเดิน นี่ไม่ใช่ทางเกวียน ไม่ใช่ทางสัตว์ป่าแน่ๆ เหมือนมีคนตั้งใจให้เราเดินไปยังที่แห่งหนึ่ง ไม่นานนัก พวกเขาก็พบศิลาก้อนใหญ่ตั้งอยู่กลางป่ามืดตืบ มันเป็นหินทรงสูง มีลวดลายอักขระคล้ายตัวอักษรโบราณจารึกอยู่ทั่วก้อนศิลา คล้ายยันต์แต่ไม่ใช่แบบไทยหรือเขมร พระลูกวัดรูปหนึ่ง เดินเข้าไปใกล้แล้วชะงัก นี่มันยันอาคมของพวกกลุ่มบูชาเจ้าอสูรที่ถูกลืมไปแล้ว ทันใดนั่นเอง ฟ้าก็ครึ้มลงทันที ม่านหมอกสีดำเริ่มแผ่ปกคลุมพื้นป่า และปรากฏเสียงกระซิบแผ่วเบาจากทุกทิศทุกทาง กลับไป วิชานี้ไม่ใช่ของพวกเจ้า ขุนเมฆยืดกลายเต็มความสูง จ้องศิลาก้อนนั้นแล้วกล่าว ข้าไม่ได้มาหาอำนาจ ข้ามาเพื่อคลี่คลายหนี้กรรมของคนผู้ใช้มันผิดทาง บรรพตสะบัดดาบไม้ที่จาระอักขระ ถ้าผู้ที่ถ่ายทอดวิชานี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาต้องถูกกำจัดไปด้วย เสียงคำรามต่ำดังขึ้นจากใต้ดิน สั่นสะเทือนพื้นเบาๆ ก่อนที่กลางศิลาจะเกิดรอยแยกเล็กๆ และไอหมอกสีเลือดค่อยๆ พุ่งออกมาช้าๆ กล้ายกมือแตะยันที่พกติดตัวไว้ตลอด นี่ไม่ใช่เพียงวิญญาณ ข้างในอาจมีตัวตนจริงอยู่ หลวงตาวางมือบนต้นไม้ข้างศิลา สวดเบาๆ พร้อมจุดเทียนหนึ่งเล่ม แสงเทียนนั้นไม่ดับแม้สายลมพัดแรง ราวกับยันทำป้องกันกำลังเริ่มทำงาน ทุกคนรู้ดี การเดินทางครั้งนี้ไม่ได้จบแค่การปราบผีปอบ แต่คือการเปิดโปงอาคมจากอดีตการที่ไม่ควรถูกปลุก
หมอกแดงยังคงลอยคละคลุ้งออกมาจากรอยแยกกลางศิลา เสียงกระซิบเบาๆ ดังอยู่รอบๆตัว เหมือนคนหลายคนพูดพร้อมๆกัน เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ขุนเมฆหลับตาสัมผัสพลังจากอักขระบนศิลา มันไม่ใช่เพียงที่สถิต แต่มันเป็นประตู ประตูที่เปิดเชื่อมต่อวิญญาณกับโลกมนุษย์ กล้าเดินวนรอบศิลา พร้อมส่องไฟไปยังพุ่มไม้รอบข้าง มีใครบางคนใช้ที่นี่เป็นสถานที่ทำพิธีจริงๆ มีรอยเท้าหลายขนาดและเศษกระดูกสัตว์ กับเลือดแห้งๆติดหินก้อนเล็กๆ บรรพตหยิบก้อนหินสีดำก้อนหนึ่งขึ้นมา ถึงกับชะงักสีหน้าเปลี่ยนไปทันที นี่ไม่ใช่หินธรรมดา มันคือหินอาคมผนึกคำสาป พวกหมอผีเขมรยุคก่อน ใช้ทำให้ดวงวิญญาณสิงติดอยู่กับที่ไม่ไปผุดไปเกิด ทันใดนั้นเอง ศิลาเริ่มสั่น รอยแยกกลางศิลาเริ่มขยายกว้างขึ้น เสียงหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมา พร้อมเงาร่างคล้ายมนุษย์ที่ยังไม่ปรากฏชัด เดินออกมาครึ่งกาย มันมีเส้นผมยาวรุงรัง มือยาวเล็บแหลม หน้าไม่ปรากฏดวงตา มีแต่ปากที่เต็มไปด้วยฟันดำสนิท วิชาพวกเจ้าหยาบช้านัก ข้ายังไม่ตื่นเต็มที่ แต่ก็พอรู้ว่าพวกเจ้าจะมาหยุดข้า แต่พวกเจ้าจะหยุดข้าไม่ได้แน่นอน <laughs> หลวงตาท่องบทสวดเก่าแก่ด้วยเสียงหนักแน่น คาถากันภูต สกัดมิติ ผนึกคืน เงาร่างนั้นคำราม เสียงดังราวกับทั้งป่าสะเทือน พลังเวทสีดำพวยพุ่งออกจากแท่นศิลา พวกขุนเมฆต่างต้องใช้ยันและอาคมป้องกันตัวไว้ทันที ขุนเมฆตะโกน เราต้องปิดรอยแยกก่อนที่มันจะออกมาทั้งตัวฟ้าวแม่แล กล้ากระโดดเข้าไปกลางพิธี ขว้างยัน สะกดอาคมผนึกแปดทิศลงบนหินศิลา แสงสว่างพุ่งออกจากยัน กระแทกกับพลังสีดำจนเกิดเสียงระเบิดเบาๆ หมอกแดงแตกกระจาย เงาร่างนั้นส่งเสียงคำรามสุดท้ายก็หายไป รอยแยกบนหิน เริ่มปิดกลับลงอย่างช้าๆ ป่าเริ่มกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่อยู่หลังศิลานั้นยังไม่จบสิ้น
หลังรอยแยก ปิดลงอย่างเฉียดฉิว ความเงียบปกคลุมทั่วผืนป่า ทุกคนในกลุ่มพากันถอนหายใจโล่ง แต่ไม่มีใครกล้าฉลองชัย
กล้า ยืนมองศิลาอย่างเงียบๆ แล้วเอ่ยว่า พลังมันยังคงวนอยู่ใต้พื้นดิน เหมือนแค่หลับไม่ใช่หายไป หลวงตาพยักหน้าอย่างเคร่งเครียด มีเพียงผู้สร้างศิลาเท่านั้น ที่จะสามารถปิดประตูนั้นได้อย่างถาวร คำพูดนี้เองที่ทำให้ขุนเมฆเริ่มนั่งสมาธิกลางลานในป่าอีกครั้ง จิตของเขาท่องลึกเข้าสู่ภายในห้วงญาณสมาธิซึ่งเปิดรับข้อมูลจากมิติเร้นลับ ภาพหนึ่งผุดขึ้นมา ชายชราในผ้าแดงหม่น ผิวคล้ำเกรียม มือยาวเล็บดำคล้ำ ดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือด พูดด้วยเสียงสองเสียงซ้อนกันว่า เจ้าตื่นมายุ่งกับสิ่งที่ข้าเก็บไว้เพื่อปลุก จงรู้ไว้ วิชาอาคมนี้ไม่มีวันสูญทุกคืนพระใหญ่ ข้าจะส่งจิตของข้าไปยังผู้ที่กลัวหลายๆและผู้ที่แสวงหาอาคม <laughs> ร่างนั้นจ้องมองมาทางขุนเมฆโดยตรง แม้จะอยู่ในห้วงญาณสมาธิ ขุนเมฆก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกมองทะลุมิติออกมา ขุนเมฆลืมตาขึ้นทันที พวกเราไม่ได้ต่อสู้กับผีหรืออสูรธรรมดา เรากำลังเผชิญกับครูอาคมผู้ละมดสัจจะที่ยังไม่ตาย บรรพตขยับตัว แล้วเราจะสู้กับคนที่ไม่ตายได้ยังไง หลวงตาพูดช้าๆ มีเพียงการตัดเส้นกรรมด้วยจิตของผู้เคยใช้วิชาอาคมเท่านั้น จึงจะยุติวงจรอุบาทนี้ได้ กล้าหันมามองขุนเมฆทันที หรือว่าท่านต้องทำพิธีทำลายครูอาคมนี้เอง ขุนเมฆพยักหน้าเบาๆ แล้วตอบเสียงเรียบว่า ถ้าครูอาคมของความมืดจะยังไม่ยอมไป ข้าจะเป็นคนพาเขาไปเอง ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร
แสงจันทร์เหนือป่าลึกยังส่องเพียงรางๆ ขุนเมฆนั่งสงบนิ่งในวงยันตัดเส้นกรรม ดวงตาเรืองแสงของเขาเริ่มจางลงช้าๆ หลังจากการเผชิญหน้ากับเงาแห่งครูอาคม ในห้วงญาณสมาธิ กล้าและบรรพตรีบเข้ามาประคองตัวเขาไว้ทันที อาจารย์ ท่านปลอดภัยไหม กล้าถามเสียงสั่น ขุนเมฆพยักหน้า ข้าเห็น เงาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น และยังมีศิษย์ที่เขาถ่ายทอดคำสอนไว้ทั่วเขตชายแดน บรรพตสบตากล้า หมายความว่าพวกเรายังไม่จบกับเจ้าอาคมพวกนี้ ขุนเมฆล้วงแผ่นยันออกมาจากอกเสื้อ แผ่นยันเก่าโบราณสีซีดที่ได้มาจากห้วงยานสมาธิ นั่นคือ ยันบ่วงกรรมต้นฉบับ ถ้าเราทำพิธี เผา สะกด ส่งกลับครบ3ขั้น เราจะตัดพลังของครูอาคมได้ทั้งหมด หลวงตาที่ยืนอยู่ข้างหลังกล่าวขึ้นว่า แต่พิธีนี้จะใช้พลังชีวิตของผู้ถือยัน ใครจะทำ ทุกคนเงียบชั่วครู่ แต่แล้วกล้าก็พูดขึ้น พวกเราทุกคนจะทำพร้อมกัน เราจะช่วยกันรับพลังนั้น แบ่งกันทุกคนเพื่อให้มันไม่ต้องตกที่ใครคนเดียว ขุนเมฆยิ้มบางๆ นั่นแหละ คือวิชาอาคมที่แท้จริง คืนนั้น พิธีเผาบ่วงกรรม เริ่มขึ้นที่หน้าศิลาอาคมกลางป่าทึบ กล้าใช้ไฟจากเทียนศักดิ์สิทธิ์ เผายันโบราณ บรรพตเดินรอบศิลาโปรยผงสะกด และขุนเมฆกล่าวบทสวดทรงกลับกรรม ท้องฟ้าร้องคำราม ลมแรงพัดวูบ เงาของครูอาคมในรูปควันดำพุ่งออกมาเป็นครั้งสุดท้าย กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ก่อนถูกเปลวแสงจากยันโบราณแผดเผาจนกลายเป็นฝุ่นละอองสีทอง เจ้าอาคมดับแนวลงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าบรรพตกล่าว ต้นไม้ในป่าค่อยๆเริ่มไหว ราวกับถอนหายใจ ลมหายใจของป่ากลับคืนมาอีกครั้ง
รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดแรกส่องลอดยอดไม้ลงมาเป็นลำ พื้นป่าที่เคยหม่นมืดจากอาคม กลับดูอบอุ่นและสงบเงียบ ฝูงนกเริ่มส่งเสียงร้องจากยอดไม้ เหล่าพระที่มาร่วมพิธี เดินสวดบทอัญเชิญแผ่เมตตาไปรอบๆศิลาโบราณ ที่บัดนี้เย็นสนิท และไร้พลังอาคมใด ๆ อีก กล้าเดินไปแตะศิลาเบาๆ ไม่มีคลื่นพลังอาคมเหลือเลย เหมือนมันกลายเป็นแค่หินธรรมดาแล้ว บรรพตยืนพิงต้นไม้พร้อมถอนหายใจยาว เราอาจไม่ได้หยุดแค่เจ้าอาคม แต่หยุดทั้งสายวิชานั้นไม่ให้แพร่กระจายออกไปต่อไปอีกเลย ขุนเมฆนั่งสงบนิ่งกับพื้น นั่งพนมมือแล้วกล่าวว่า ไม่ใช่การทำลาย แต่คือการปิดวงจร ทุกชีวิตที่เคยหลงทางในวิชาอาคมสายมืด จะได้พักเสียทีหลวงตากล้าวมายืนเคียงข้างทั้งสามแล้วกล่าวว่า วิชานั้นไม่เคยผิด แต่ใจคนต่างหากที่ใช้ผิด วันนี้พวกโยมได้พิสูจน์แล้ว ว่าอาคมไม่ใช่เพียงพลัง แต่คือความรับผิดชอบ ในคืนนั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้ชายแดน จัดงานเลี้ยงเล็กๆ หน้าศาลาวัด มีแสงไฟจากโคมกระดาษลอยขึ้นสู่ฟ้า เด็กๆวิ่งเล่นโดยไม่มีใครต้องกลัวเสียงโหยหวนในความมืดอีก กล้า หัวเราะขณะยื่นขนมพื้นบ้านให้บรรพตเฮ้อเอ็งลองชิมนี่ดู หวานสุดๆ บรรพตทำหน้าตกใจ เอ็งเอาอะไรมาให้วะนี่ มันหวานยิ่งกว่าน้ำตาลมะพร้าวอีก ขุนเมฆยิ้มบางๆ มองแสงโคมที่ลอยขึ้นสูง แม้พวกมันจะร้ายเพียงใด แสงแห่งความดีก็จะชนะเสมอ